ปกิณณกธรรม ตอนที่สิบห้า
ถ้าไม่ศึกษาไม่มีทางมีพระธรรมเป็นสรณะเลย เราก็ได้แต่กราบไหว้บูชาว่าธัมมังสรณังคัจฉามิแต่ไม่รู้ว่าพระธรรมคืออย่างไร เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีพระธรรมเป็นสรณะจริงๆเลย สังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยเรานึกถึงพระคุณของพระอริยบุคคล เพราะจากความเป็นปุถุชนที่เต็มไปด้วยกิเลส ถึงความเป็นผู้ที่ดับกิเลสชนิดซึ่งกิเลสที่ดับแล้วเนี่ยไม่เกิดอีกเลย เพราะฉะนั้นบุคคลนั้นเนี่ยควรที่เราจะมีความเคารพในความเพียรในศรัทธาในวิริยะในปัญญามากแค่ไหนกว่าจะได้เป็นพระอริยบุคคลเป็นที่พึ่งนะคะเป็นสรณะที่ว่าจะไม่ทำให้เราหลงผิดไปจากหนทางที่จะทำให้เกิดความเห็นผิดหรือมิจฉาทิฏฐิต่างๆเพราะฉะนั้นสังฆทานที่นี่หมายความว่าจิตของเราในขณะที่ถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่ภิกษุนะคะไม่เจาะจง และในขณะนั้นนะคะมีความนอบน้อมต่อพระภิกษุโดยการที่น้อมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นจิตใจของเราในในขณะที่ถวายแก่บุคคลนั้นเนี่ยนะคะจะผ่องใส ปลาบปลื้มไม่มีการเพ่งเล็งว่าผู้รับมีอาจาระคือมีกิริยาที่ไม่สมควรมีความประพฤติที่ไม่ถูกต้อง เพราะถ้าคิดอย่างนี้จิตของเราก็ไม่ได้นึกถึงพระอริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นสังฆทานไม่ใช่ ถังข้าวสารหรืออะไรอะไรที่เป็นวัตถุนะคะทานทั้งหมดไม่ใช่วัตถุค่ะแต่เป็นสภาพจิตที่สละ ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น และถ้าเป็นสังฆทานก็คือว่าในขณะนั้นจิตที่ให้ให้ด้วยความนอบน้อม ระลึกถึง คุณของพระอริยบุคคล เพราะฉะนั้นไม่ใช่อย่างที่เราคิดที่ว่าจะต้องไปท่องพอถึงสังฆทานก็บอกว่าต้องพูดอย่างนี้นะคะก็พูดทำไมอ่ะก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ พูดกับไม่พูดในต่างกันยังไง ในเมื่อเราไม่ได้เข้าใจอะไรเลย แต่ในขณะที่เรามีจิตนอบน้อมขณะใดขณะนั้นเป็นสังฆทาน
นะมาถึงเรื่องสังฆทานผมก็บังเอิญเร็วๆนี้ใส่บาตรเช้าหนึ่ง ภิกษุ รูปหนึ่ง แนะถามบอกว่า ทุกครั้งที่ใส่บาตรให้ครบสี่องค์ขึ้นไป นะจึงเป็นสังฆทานอยู่ในกฎ เกณฑ์ด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะในพระไตรปิฎกไม่ได้บอกอย่างนั้นค่ะ
อ๋อนี่นี่พระพระสงฆ์เป็นเป็นผู้
คือ จะเป็นใครก็ตามพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วค่ะแม้ผู้นั้นจะบอกว่าได้ฟังจากพระโอษฐ์เราก็ต้องพิจารณา เพราะฉะนั้นพระธรรมที่เป็นพระไตรปิฎกอรรถกถาคำอธิบายเนี่ยยังมีอยู่นะคะให้เรารู้ว่าคำไหนเป็นคำจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง แต่คำที่ไม่มีจริงๆไปหาดูในนั้นไม่มีค่ะ เพราะเหตุว่าความจริงต้องเป็น จริง
ก็หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีกี่รูปเท่าที่เขา
ไม่จำเป็น
ไม่จำนะ
อยู่ที่สภาพจิตว่าเรามีความนอบน้อม
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่ที่ว่าเก้ารูปก็คือเป็นเรื่องของชาวบ้าน
ค่ะ บางคนก็ไม่กล้านะคะนิมนต์พระภิกษุสี่รูปไปที่บ้านเนี่ยกลัวมากเลยเพราะเหตุว่าเวลาสวดศพอภิธรรมเนี่ยนิมนต์พระสี่รูปแต่ในพระไตรปิฎกนะคะมีอุบาสกที่นิมนต์พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยพระภิกษุนะคะรวมสี่รูปทั้งพระองค์ด้วยไปรับภัตตาหาร
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนี่คะจำนวนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนให้เรางมงายงมงายคือไม่มีเหตุผล ที่เราจะตัดสินว่าอะไรงมงายก็คือว่าสิ่งนั้นไม่มีเหตุผลเลย ถ้าเราจะให้พระภิกษุรูปหนึ่งจิตเราเป็นกุศล ถ้าเราจะให้พระภิกษุสองรูปจิตเราก็เป็นกุศล ถ้าเราจะให้พระภิกษุสามรูปจิตเราก็เป็นกุศลทำไมต้องมาเก้ารูปถึงจะเป็นกุศล ฮะ ไม่มีเหตุผลเลยนอกจากความเชื่อ
ข้อข้อนั้นเข้าใจเขาก็ถือว่าชาวบ้าน ก็เรียกว่าถือเป็นมงคล มีอยู่ตอนหนึ่ง
มงคลคืออะไรคะมงคลมีสองอย่างนะคะมงคลจริงๆกับมงคลตื่นข่าว
นะ อ่าลงต้นเป็นครับ
ค่ะ
คือดิฉันจะมีความปิติที่ว่า เมื่อแห่งนี้คือเกิดส่วนมากคนก็จะมาเกิดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วก็นึกถึงความแก่ก็เช่นแบบมากายรับกายบำบัดบ้างหรือว่าสายตาสั้นนะคะนี่แสดงถึงความชรานะคะเกิดแก่เจ็บก็แน่นอนก็เข้ามาโรงพยาบาลเสมอใช่ไหมคะแล้วส่วนตายนี่ถ้ารักษาไม่หายหรือว่าเป็นกรรมก็ต้องตายที่โรงพยาบาลเพราะนั้นจุดนี้เนี่ยค่ะเป็นจุดที่น่าที่จะแสดงธรรมมากมันเป็นแสดงให้เห็นถึงสภาวะที่พระพุทธเจ้าได้จัดเอาไว้นะคือดิฉันรู้สึกไม่ได้มาฟังธรรมอย่างนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเออ กราบขอบพระคุณนะคะที่มีการจัดขึ้นที่โรงพยาบาลแล้วก็การให้ธรรมะเป็นทานนี่ก็เป็นการให้ธรรมอย่างสูงส่งนะโดยเฉพาะดิฉันได้มาฟังพระธรรมเพิ่มขึ้นนี่ก็เพราะว่าที่ทางโรงพยาบาลจัดขึ้นนะคะอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ดังนั้นก็ขออนุโมทนานะคะ ไม่ว่าจะมีการสนทนาธรรมที่ไหนนะคะก็เป็นประโยชน์ที่นั่นและโดยเฉพาะอย่างที่คุณบุษบงได้กล่าวถึงเมื่อกี้นี้นะคะว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นที่โรงพยาบาลมีคนป่วยมีคนแก่มีคนเจ็บมีคนตายเนี่ยก็เป็นที่ที่เรามองเห็นสัจธรรมแล้วก็ถ้าได้มีการเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์ คือถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงๆและเราจะไม่มีการคิดเรื่องที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งสิ้น ถ้าเราเกิดถูกใครทำร้าย ไม่โกรธแม้แต่คนที่ทำร้ายเราค่ะเพราะเหตุว่า เป็นกรรมของเรานี่แน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าไม่ใช่กรรมของเราที่จะถูกทำร้ายเขาก็ทำร้ายเราไม่ได้ คงจะได้ทราบว่ามีการยิงผิดตัวบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมคะนี่ก็แสดงเห็นว่าถ้า ไม่ถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลแล้วใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลนะคะไม่ต้องมีใครทำให้เลยเราตกกระไดเองก็ได้ ขับเครื่องบินไปเครื่องบินตกก็ได้หรือว่า ตกภูเขาตกอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วทำไมเราไม่โกรธเวลานั้นแต่เวลาที่เราคิดว่ามีคนอื่นทำร้ายเราเราโกรธ นี่แสดงเห็นว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องของกรรมจริงๆแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของกรรมนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดขึ้นตามกรรมของเราเราจะไม่มีความน้อยใจไม่มีความเสียใจไม่มีความขุ่นใจว่าเพราะคนโน้นหรือเพราะคนนี้จะไม่มีคำว่าเพราะคนอื่นแต่ว่าจะเป็นเพราะกรรมของเราเอง เพราะฉะนั้นที่เขาถามกันว่าทำไมถึงต้องเป็นเราแต่ทางธรรมะจะต้องตอบว่าเพราะต้องเป็นเรา เพราะว่าเราทำเหตุเพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวที่จะได้รับผลก็ต้องเกิดผลซึ่งเมื่อเราทำมาแล้วก็ต้องเป็นเราที่จะได้รับจะให้คนอื่นได้รับได้ยังไง แล้วเราจะไม่ขุ่นเคืองคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเขาค่ะแต่เป็นเพราะกรรมของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเราทุกคนในขณะนี้นะคะที่ยังสุขสบายไม่เดือดร้อนเพราะกุศลกรรมที่ได้ทำแล้ว แต่เราจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเพราะเหตุว่าเราก็ได้เคยทำอกุศลกรรมมาแล้วมาก ในชาติก่อนๆนั้นก็พร้อมที่จะให้ผลได้ แม้แต่พระชาติสุดท้ายที่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอดีตกรรมก็ยังให้ผล พระผู้มีพระภาคเองก็ทรงประชวร ถูกท่านพระเทวทัตกลิ้งหินถูกพระบาท ห่อพระโลหิตนี่ก็แสดงเห็นว่าทุกคนเนี่ยค่ะหนีกรรมไม่พ้น ยิ่งเห็นกรรมแล้วก็รู้ว่าคนอื่นทำร้ายเราไม่ได้เลยนอกจากกรรมที่ได้ทำมาแล้วให้ผล เราก็ยิ่งเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ที่กระทำกรรมดีเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไม่เดือดร้อนกับใครเลยเมื่อเป็นกรรมดีดีทั้งกับตนเองและกับคนอื่นด้วย ผู้ที่มั่นคงในพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่เชื่อเรื่องกรรม เพราะฉะนั้นก็ตัดเรื่องมงคลตื่นข่าวไปได้ทั้งหมด บางคนก็บอกว่าถ้าเห็นดอกประดู่บานวันแรกแล้วก็เอามาทัดหูแล้วก็จะโชคดีนะคะ พอคนอื่นทำตามก็ขับรถชนเลย ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า จะไปขึ้นอยู่กับดอกไม้หรือว่าชื่อของดอกไม้หรืออะไรเลยทั้งสิ้นนะคะแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจสภาพของจิตและการกระทำทางกายทางวาจา
ขอเรียนถามให้อาจารย์ครับ คือเท่าที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่อง ความตายเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ไม่พ้นเรื่องตาย แต่ก็มีข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งที่เป็นอนุสติในเรื่องของมรณานุสติเนี่ยให้พิจารณาหรือให้มีการระลึกถึงความตายบ่อยๆเนืองๆเนี่ย ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะ ถึงจะทราบว่ายังไงยังไงก็ต้องตายแต่พอคิดถึงเรื่องความตายทีไรนะทำไมจิตใจมันถึงเศร้าหมองมันไม่เป็นกุศลเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่ามีการยึดมั่นในตัวตน ในบุคคล
ครับ
สิ่งของที่จะต้องพลัดพรากจากไป
ครับ
เพราะยังเป็นของเราอยู่
ครับทีนี้ว่าจะมี คำแนะนำที่จะทำให้เกิดเป็นปกติได้
ค่ะก็คำแนะนำก็คือคำเก่าคำเดิมค่ะ คำเก่าคำเดิมทุกคนคงทราบนะคะฟังพระธรรมไปเรื่อยๆให้เข้าใจแล้วก็เมื่อปัญญาเกิดปัญญาก็ทำหน้าที่ของปัญญา เรื่องทำอย่างไรในพระพุทธศาสนานี้ตัดออกค่ะ ต้องเป็นการอบรมเจริญปัญญาและปัญญาทำหน้าที่ของปัญญา ถ้าปัญญาไม่เกิดทำไม่ได้ เอาอะไรไปทำหน้าที่ของปัญญา ไม่หวั่นไหวต่อความตายนั่นเป็นต้องเป็นเรื่องของปัญญาไม่ติดข้องในทรัพย์สมบัติในตัวตนในสัตว์บุคคลต้องเป็นเรื่องของปัญญา ถ้าปัญญาไม่เกิดจะทำยังไงก็ทำไม่ได้
ทีนี้มันเรื่องของการคิดนึกเนี่ยนะฮะเวลาที่เราคิดว่าความตายเป็นของธรรมดา
ค่ะ ก็ต้องเป็นปัญญาอีกความคิดนะฮะกุศลจิตคิดก็ได้อกุศลจิตคิดก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งขอให้เราพิจารณาจิตที่คิดว่าจิตที่คิดของเราในวันนี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล และเราก็บังคับไม่ได้อีกถ้าปัญญาคิดเนี่ยจะเป็นอย่างหนึ่งแต่ถ้าโลภะคิดจะเป็นอย่างหนึ่งถ้าโทสะคิดจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าโทสะคิดโอ้โหวันนี้นะคะร้อนทั้งวันเลยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนบ้านคนโน้นคนนี้นั่นคือโทสะคิดร้อนมาก ถ้าโลภะคิดก็ติดอยู่นั่นแหละค่ะพรุ่งนี้จะทำอะไร เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็เป็นโลภะแต่ถ้าปัญญาคิด จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าปัญญาไม่มีแล้วจะให้ปัญญาไปคิดได้ยังไงก็ต้องเจริญปัญญาก่อน เพราะฉะนั้นที่เราฟังพระธรรมเนี่ยให้เข้าใจว่าเรากำลังเจริญปัญญา ให้ปัญญาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่ชอบใช้คำว่าใช้สติใช้ปัญญา เขาลืมคิดค่ะไม่มีปัญญาไม่มีสติแล้วจะเอาอะไรมาใช้เหมือนคนไม่มีเงินนะคะคนมีเงินก็บอกให้ใช้เงินแต่ไม่มีเงินจะใช้ แล้วจะใช้ยังไงคะ ใช้เงินซื้อใช้เงินอะไรอะไรทุกอย่างแต่เงินไม่มี เพราะฉะนั้นบอกให้ใช้สติให้ใช้ปัญญาแต่ปัญญาไม่มีสติไม่มีจะใช้ยังไง คนที่คิดคนที่เชื่อตามก็ใช้ใหญ่แต่ไม่ใช่ปัญญาทั้งหมดนะคะเป็นตัวตนเป็นอวิชชาเป็นความไม่รู้แต่ว่าถ้าคนที่รู้ความจริงก็ต้องรู้ว่าปัญญาไม่มีต้องเจริญปัญญาให้ปัญญาเกิดและปัญญาก็ทำหน้าที่ของปัญญา เหมือนกับเมตตาค่ะไม่อยากโกรธอยากจะมีเมตตาแต่โทสะโกรธ แล้วเมตตาไม่เกิดแล้วก็บอกว่าให้ใช้เมตตาก็ไม่ได้เจริญเมตตาให้เกิดให้เจริญขึ้นแล้วจะเอาเมตตาที่ไหนมาใช้ แต่ถ้าเจริญเมตตาขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะคะไม่ต้องมีใครสั่งพอเห็นคนอื่นก็มีความเป็นมิตรทันที พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลทันทีค่ะ และขอให้ทราบว่ายิ่งคิดถึงคนอื่นยิ่งช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่นะคะความเป็นตัวตนของเราเนี่ยจะเล็กน้อยลงเท่านั้น ความทุกข์จะเบาบางมากเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งไม่มีเวลาคิดถึงตัวเอง คิดถึงแต่คนอื่นที่จะทำประโยชน์ให้เขาลืมตัวเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นสุข ไม่เดือดร้อนเลยค่ะวันหนึ่งหมดไปละ ไม่ต้องมานั่งคิดถึงตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาที่คิด เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีปัญญาก็อย่าไปใช้ปัญญานะคะไม่มีสติก็อย่าไปใช้สติไม่มีเมตตาก็อย่าไปใช้เมตตาค่ะอบรมค่อยๆเจริญให้เกิดให้มีขึ้นและเขาก็จะทำหน้าที่ของเขา
เป็นเรื่องที่ละเอียดมากในเรื่องของเพียรเนี่ยครับ เพราะโดยมากมันเป็นตัวเป็นตนที่จะเพียร
ค่ะ
กับถ้าโดยความเข้าใจแล้วนี่ก็ต้องไม่ลืมคำว่าไม่มีตัวไม่มีตน
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้นะคะว่าวิริยะเจตสิกลักษณะที่เพียรเนี่ยค่ะเกิดกับกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ อย่างคนที่เขากำลังอยากจะเย็บเสื้อสวยๆใหม่ๆพรุ่งนี้จะต้องใส่เลยนะคะเขาก็เพียรทั้งคืนได้ ค่ะเย็บไปเถอะแก้ไปเถอะทำอะไรไปเถอะนะคะเพราะฉะนั้นความเพียรของทุกคนเนี่ยมีนั่นเป็นเพียรในอกุศล เพียรในกุศลทางกายนะคะ กำลังยืนอย่างเงี้ยเพียรหรือเปล่า
เพียรเพื่อจะฟังคำอธิบายให้เกิดความเข้าใจครับ
ค่ะแล้วก็เพียรเดินเพียรยืนด้วยใช่ไหมคะ เพียรแค่ลุกขึ้นมาเนี่ยเพียรหรือเปล่า
เพียรครับ
ค่ะ นี่คือความเพียรทางกายหรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้ไปทรมานทำอะไรด้วยความต้องการอยากจะเห็นอยากจะนั่งอยากจะสบายนั่นเป็นอกุศลทั้งหมด ไม่ใช่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ ให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นความรู้ถูกเนี่ยค่ะสำคัญมาก ต้องรู้จริงๆว่าความรู้นั่นน่ะไม่ได้รู้อย่างอื่นค่ะ ปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้อย่างอื่นเลยนอกจากขณะนี้ที่กำลังเห็นประจักษ์แจ้งความจริงของขณะที่กำลังเห็น กำลังได้ยินกำลังมีชีวิตปกติธรรมดาโลภะโทสะโลกนี่คือโลกทุกอย่างเป็นโลกเกิดดับ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ปัญญาต้องรู้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามที่ความเพียรนั้นเป็นไปเพื่อเข้าใจสิ่งนี้นะคะขณะนั้นก็เพียรแล้ว เพียรนั่งเพียรฟังนี่คือความเพียรทางกาย ไม่ใช่ให้ไปทำอย่างอื่นที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ทำไปด้วยความพอใจหวังว่าจะสบายหวังว่าจะสงบหวังอะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่าไม่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ความจริงในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพียรเพื่อที่จะเข้าใจสภาพธรรมะในขณะนี้ที่ทุกคนนั่งตั้งสองชั่วโมงแล้วสิคะเนี่ย ใช่ไหมคะเพียรนะคะเนี่ย ค่ะอาจจะหิวน้ำอาจจะเมื่อยนะคะอยากจะเดินหรืออะไรแต่ก็มีความเพียรที่จะฟัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเพียรทำอย่างที่เขาทำกันนะคะคือเพียรทำด้วยความเป็นตัวตนเพื่อความไม่รู้ แล้วก็เพื่อความพอใจเพื่อความสบายแต่ไม่ใช่เพื่อปัญญารู้สิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้ คือเพียรเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏให้ถูกต้องตามความเป็นจริง
ครับ ทีนี้มีปัญหาเรื่องผู้ปฏิบัติธรรมะ กล่าวว่า ถ้าผู้ปฏิบัติยังข้องเกี่ยวกับบุญและบาปอยู่ ผู้นั้นจะไม่พ้นไปจากความทุกข์ได้ อันนี้ท่านอาจารย์ฟังแล้วมีความเห็นอย่างไรครับ
ค่ะ ฟังก็ต้องพิจารณาไปตั้งแต่ต้นเลยได้ยินได้ฟังอะไรมาก็อย่าเพิ่งตามรีบไปนะคะ
ครับ
ผู้ปฏิบัติคืออะไร แค่นี้ก็ต้องเข้าใจแล้วไม่ใช่พอเขาบอกว่าผู้ปฏิบัติแล้วก็ผู้ปฏิบัติไปด้วย เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติคือใคร ทำอะไรจึงชื่อว่าผู้ปฏิบัติ
ผู้ปฏิบัติที่ยังข้องเกี่ยวกับบุญและบาป
ขอประทานโทษเอาคำว่าปฏิบัตินะผู้ปฏิบัติเนี่ยคือใครกำลังทำอะไรถึงได้ชื่อว่าผู้ปฏิบัติ
คือขณะนั้นกำลังมีการพิจารณาหรือว่าต้องการให้เกิดความสงบและเพื่อ
นั่นแหละค่ะก็ไม่พ้นความต้องการเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความต้องการถ้าดิฉันจะสรุปก็คือว่าจากคำนี้ก็คือผู้ปฏิบัติเพื่อความต้องการ ไม่ใช่เพื่อรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้คำว่าผู้ปฏิบัติอย่าเพิ่งตื่นเต้น แล้วก็อย่าเพิ่งยอมรับว่าผู้ปฏิบัติเพราะยังไม่รู้เลยว่าปฏิบัติอะไรก็ปฏิบัติกันทั้งนั้นนะคะมีใครบ้างที่ไม่ปฏิบัติแต่ว่าปฏิบัติผิดหรือปฏิบัติถูก ปฏิบัติเพื่อโลภะความต้องการติดข้องหรือปฏิบัติเพื่อปัญญาที่จะรู้สภาพธรรมะ แม้แต่คำคำเดียวกันที่จะพูดนะคะก็ต้องรู้ว่าเราพูดเรื่องเดียวกันหรือพูดกันคนละเรื่อง เพราะคำว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าใจกันว่ายังไง ผู้ปฏิบัติคือใครใครๆก็ปฏิบัติแต่ว่าปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิด และปฏิบัติเพื่ออะไร ปฏิบัติเพื่อรู้หรือปฏิบัติเพื่อไม่รู้ ปฏิบัติเพื่อต้องการหรือว่าปฏิบัติเพื่อละความต้องการ
ครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของในคำพูดแล้วก็สำหรับ ความเป็นจริงก็คือว่าจะต้องมีการฟังพระธรรมให้เข้าใจ
ต้องสะสางค่ะต้องเรียกว่าต้องสะสางความเห็นผิดความเข้าใจผิดความรู้ผิดผิดที่เคยติดไว้อะนะคะแกะออกทิ้งไปให้หมดและถึงจะรับสิ่งที่ถูกได้เต็มที่
ขอเรียนถามว่าการเจริญสติปัฏฐานเหมือนกับการเจริญวิปัสสนาไหมคะ ถ้าเหมือนเหมือนกันอย่างไรถ้าไม่เหมือนไม่เหมือนกันอย่างไร
ค่ะก็ต้องเข้าใจตั้งแต่คำว่าสติเข้าใจคำว่าปัฏฐานเข้าใจว่าวิปัสสนาถึงจะพูดได้ถ้ายังไม่เข้าใจคำเหล่านี้ก็พูดกันก็ไม่เข้าใจค่ะ
คำตอบเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันครับ
เหมือนแต่ว่าเหมือนคืออะไรก็ไม่รู้เพราะยังไม่รู้มันคืออะไร ถ้าตอบคำเดียวว่าเหมือนแต่เหมือนยังไงอะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเหมือน เพราะฉะนั้นพอใครเขาบอกว่านี่คือสติปัฏฐานด้วยความไม่รู้เราก็คิดว่าอ้อใช่สติปัฏฐานทั้งทั้งที่ไม่ใช่สติปัฏฐาน แต่เมื่อเขาบอกว่าเหมือนก็เหมือน เพราะฉะนั้นเพียงคำพูดนี่นะคะไม่พอค่ะไม่ทำให้เข้าใจ ที่ท่านเคยอุปมาไว้ว่าเหมือนคนตาบอดที่แสวงหาผ้าขาว แล้วก็มีคนหนึ่งก็เอาผ้าดำไปให้คนตาบอด คนตาบอดก็ดีใจนะคะคิดว่าได้ผ้าขาวผ่องสะอาดส่วนคนตาดีก็รู้ว่าคนตาบอดเนี่ยไม่ได้ผ้าขาวได้ผ้าดำ แต่ว่าคนตาบอดไม่รู้ต่างหากว่าเขาได้ผ้าดำส่วนคนตาดีนั้นรู้ว่าคนนั้นน่ะ ไม่ได้ผ้าขาว เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนผู้ที่รักษาคนตาบอดให้มองเห็นตามความเป็นจริง ให้รู้ว่าผ้าขาวคืออย่างไรผ้าดำคืออย่างไร ไม่ใช่เพียงแต่ตามๆไป เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบว่าเหมือนคนนั้นก็ยังไม่รู้อีกใช่ไหมคะ
คำถามแผ่นที่สอง คำว่าสติเฉยๆต่างกับการเจริญสติปัฏฐานอย่างไรครับ
นี่ก็เหมือนกันค่ะต้องเข้าใจสติก่อนและเข้าใจสติปัฏฐานก่อนไม่อย่างนั้นก็ทดสอบว่าต่างอย่างไรก็ยังไม่เข้าใจอีกเป็นเรื่องที่จะต้องเข้าใจตามลำดับ วันนี้เข้าใจเรื่องโลกหรือยังวันนี้เข้าใจอารมณ์หรือยังวันนี้เข้าใจจิตหรือยังวันนี้เข้าใจเจตสิกหรือยัง ถ้าเข้าใจนะคะเป็นจิตหรือเป็นเจตสิกต้องค่อยๆขยับไปทีละน้อยค่ะ แต่พอจะเดาได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ต้องกลับมาหาความต่างกันของจิตและเจตสิก เพราะเหตุว่าเป็นสภาพรู้เป็นนามธรรมเป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกัน แต่ทำไมธรรมะหนึ่งเป็นจิตส่วนธรรมะอื่นๆเป็นเจตสิก มีสภาพความจริงแล้วต้องเป็นความจริงซึ่งมีลักษณะซึ่งสามารถจะค่อยๆเข้าใจแล้วก็ค่อยๆพิสูจน์ได้
จากคำถามตอนแรกที่ผมได้เรียนถามท่านอาจารย์ถึงลักษณะที่ต่างกันขอคำจำกัดความของท่านอาจารย์นิดหน่อยว่า ลักษณะของสติ ต่างกับ ความคิด
สติคิดก็ได้ค่ะคิดด้วยสติก็ได้เป็นกุศลได้สติจำไว้ได้อย่างเดียวนะคะว่าสติเป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีที่เป็นคุณธรรม เพราะฉะนั้นสติต้องเป็นไปในทานเป็นไปในศีลเป็นไปในภาวนา ภาวนาที่นี่ไม่ใช่ท่องบนนะคะภาวนาที่นี่คือการอบรมจิต ให้ปราศจากอกุศลหรือว่าให้เจริญปัญญาขึ้น
หมายความว่าสติก็คิดได้ใช่ไหมครับ
จิตที่คิดเป็นกุศลจิตก็ต้องมีสติเกิดร่วมด้วย
ครับและส่วนความคิดเฉยๆที่ไม่ประกอบด้วยสติ
แล้วแต่ว่าคิดด้วยโลภะโลภะคิดหรือโทสะคิดหรือกุศลจิตคิด ถ้ากุศลจิตคิดก็มีสติเกิดร่วมด้วยทุกครั้งที่เป็นกุศล
เช่นยกตัวอย่างนะครับ ที่เป็น
คิดให้ทานหรือเปล่าคะ
เพียงแค่คิดเฉยๆแต่ทานนั้นยังไม่สำเร็จ
ค่ะ ก็ขณะนั้นคิดเป็นกุศลหรือเปล่า
ครับก็ต้องยอมรับว่าเป็น
ค่ะขณะนั้นเป็นสติที่ระลึกเป็นไปในทาน
อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ ก่อนที่จะถามท่านอาจารย์ในจุดว่าความหมายของคำเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของเจตสิก